สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ทางทีมงานเหมือนเดิมนะครับพวกหน้าโง่โอ้โห วันนี้มาจัดยางครับ ถอดออกจากรถกระบะมาใส่ยาง ตัวนี้มันเกมมันบวม เปลี่ยนใหม่ครับ ใส่ตัวนี้เอา ถางเต็มเลยครับใส่กับยางกับเมก 9.5 แต่เบอร์ยางใส่แบบทางไปเลย 26535ครับอันนี้ เจ้าของร้านบอกว่างัดยากมากเลย <laughs> นี่ร้านอยู่ตรงข้าม ไปรษณีย์ภูสิงห์นะครับใครสนใจมาเลือกดูยางได้ครับเต็มครับ ทางแบบรถกระบะรถซิ่งมาได้หมดครับ ล้อแม็กก็มีนะครับนี่แต่เขาไม่อยากโชว์ อันนี้กระทะรถไถก็มีครับ ใครหายากเนี่ยกระทะหน้ากระทะหลังครับ กระทะไม่กู้มาเนี่ยบอง <laughs> เจ้าของเขาก็ลืมราคาเหมือนกันครับ ใครสนใจอะไรก็มาสอบถามได้นะครับ นี่ยางคอสเปซมือหนึ่งนี่เริ่มต้นที่1,800นะครับนี่ คอสเปซล้วนๆเลยครับนี่ ช่วงนี้ ฝั่งนั้นก็ขอบ15 16ยางบรรทุกก็มีนะครับนี่ใครหายางมิชลิน นี่นะครับ XCD มีครบครับ มานี่ ยางรถไถก็มีครับ ล้อหน้า นี่นะครับรถไถเล็กรถไถใหญ่มีครบ ใครสอบถามรุ่นไหนแวะมาดูได้ครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองครับ สบายๆทั้งรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์มีครบ ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีให้ขายนะครับหนึ่ง ฉันมาครับเครื่องมือครบ ตั้งศูนย์เอ้ยตั้งศูนย์ไม่ได้รับติดพวงล้อ <laughs> ครับพวงล้ออยู่ครับอยู่นี่ อันนี้ เดี๋ยวเรา พามาชม ผมได้ทำระบบ อันนี้ ทางพักน้ำใหม่เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ใส่เป็นตัวนี้แล้ว ถัง แบบ ไดสีนะครับอันนี้ถังแบบไดสี จะเป็น ของป๊อปที่เคยใช้แต่ก่อนนี่แหละครับผมเอามา โอ้น้ำมันรั่วตรงไหนอีกแล้วเนี่ยพระเจ้า แล้วเอาอะไรมาเช็ดดูหน่อยสิรั่วมาจากไหนเนี่ย นี่นะครับ นี่ถังก็แตกแล้วไม่ได้ใส่ ลูกยางข้างหลัง นี่นะครับ อันนี้ก็ ตัวกาดพัดลมสร้างขึ้นมาเองครับใครสนใจก็เช็คมาคุยได้ เป็นงานลีดครับ เดี๋ยวให้น้องเช็คดูก่อนว่ารั่วตรงไหนอีก ถังแตกแล้วสงสัยได้น่าจะได้เปลี่ยนถังใหม่แล้วครับนี่ เดี๋ยวรอเคลียร์ งานเสร็จ ทำอะไรเสร็จก่อน ค่อยว่ากันต่อ อันนี้ก็ นี่ครับช่วงล่าง ตอนถอดรถออกเป็นนี้นะครับเราเอามา ก็ต้องเชื่อมเหล็กตัว C ก่อนนะครับ นี่ ให้มันติดช่วงนี้ นี่นะครับ นี่ตัวใส่บานพับนะครับ เชื่อมใส่อย่างนี้ เผื่อใครจะทำตาม ผมว่า เหล็กตรงไอ้บานพับผมแนะนำเป็นเหล็กตัว C นะครับตัว C 2 นิ้ว เพราะว่าเวลาเราเชื่อมไปถ้าเราเอาเหล็กกล่องทำนะครับ มันจะทำให้ เหมือนมันขาดง่ายนะครับพวกผมเคยใช้แต่ก่อนมันขาดง่ายมันขาดไว แต่ถ้าเหล็กกล่องก็เอาแค่มารองไม่ให้มันบุบอย่างนี้เฉยๆก็ได้นะครับ นี่ถ้าใครจะเอาเหล็กกล่องมาใช้ เอาแค่มารองอันนี้เอามารองไม่ให้พื้นบุบเฉยๆครับ แต่ถ้าตรงบานพับผมเลือกใช้จะเป็น เหล็กตัว C อย่างนี้นะครับแบบหนา คือว่ามันจะแข็งแรงมันไม่ขาดง่ายนะครับ เหล็กกล่องถ้าเราเชื่อมดีขนาดไหนมันก็ขาดเหมือนเดิมครับ เวลาใช้ไปนานๆ ผมลองใช้มาดูแล้ว เลย มาจบที่เหล็กตัว C นี่แหละครับ อันนี้นะครับยางนี่จะปิดเกมปิดขอบล้อให้เลย แบบเต็มๆไปเลยนี่ครับขนาดยางผมเลือกใช้ อันนี้วิว เขากวางครับผม มันแม็กวิวเขากวาง มือสองครับไม่ได้ซื้อมือหนึ่งหรอก อันนี้ยางก็เจ้าของเก่าเขาบดมานะครับเลย ต้องมาถอดออก ใส่ใหม่ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าใส่ยางไหม เต็มระบบครับ เขาบอกว่า ตึงๆเลย งัดแบบ <laughs> กล้ามแขนออกเต็มที่ หน้ายางมันกว้างเกินแล้วมาใส่แม็กขอบ เล็กนะครับไม่ใช่ขอบเล็กหรอกหน้าขอบ แม็กมันเล็ก กว่านะขอบยาง มันเลยงัดยาก อันนี้ช่างเขาเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่ เพิ่งลองใช้ครับ เลยยังไม่ค่อยคล่องเครื่องเก่าขายไปแล้ว นี่ยางมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับพวกเบรก ช่างสารพัดช่างครับอยู่นี่ นี่นะครับมันบ่แม่นของง่ายนี่แหละครับ ได้ ใส่หน้ายางใหญ่ๆนี้ เดี๋ยวเราจะซื้อ แม็กมาให้ช่างจัด ยางมา315เลยรอบหน้า <laughs> ช่างออกยิ้มเลย315สุดยอดเลย เดี๋ยวได้อันนี้มันจัดยางใหม่อีกรอบครับ อันนี้ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเอา เปรียบพอดีพอดีไปก่อนครับอันนี้ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับนี่ ยางเปอร์เซ็นต์ราคาถูก อันนี้น่าจะเป็นยางเกะดอกมา ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเกะดอกมานะครับ ดูเส้นตรงนี้เกะมาใหม่ๆ เกะลายมานี่ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ Firestone ครับ ยี่ห้อ Firestone นี่ ข้างหน้าก็ กระทะบรรทุก น่าจะคู่ละพันไรนะบอก มาได้นะครับ1,350ขอบ15ครับ ใครสนใจ นี่ครับ มีครบครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไป ขัดล้างยางดูนะครับว่าสวยขนาดไหน ชึบ ทรงยางก็ประมาณนี้นะครับ ความสวยงาม นี่ตอนนี้ก็จะสึกกว่านิดนึง เดี๋ยวมาดูหน้าร้านเขานะครับใครเผื่อใครมานะครับ โทรมาสอบถามได้ครับใครสนใจยางเบอร์ไหนขอบอะไร สั่งได้ครับนี่เบอร์นะครับ ชื่อพี่ไผ่นะครับ นี่ครับร้านยางเส้นไปภูสิงห์ครับ ใครเข้ามาอย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขับกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราถ่ายตอนล้างเสร็จให้ดูนะครับ